ทีนี้มาดูองค์รวมของมือนะครับดูจากลักษณะมือแล้วแม้ว่าจะไม่เห็นทุกนิ้ว เต็มทั้งฝ่ามือก็พอจะดอก ก็พอจะดูออกว่าเป็นลักษณะของมือศิลป์ผสมมือนักคิดมือนักปราชญ์ มือลักษณะแบบนี้มีความคิดมีความเป็นผู้นำชอบใฝ่รู้ใฝ่เรียน ชอบแสวงหาสิ่งแปลกใหม่ให้กับตัวเองอยู่เสมอ แต่ก็มีความชอบรักอะไรที่สันโดษอยู่เหมือนกัน ไม่ชอบอะไรที่วุ่นวายมากจนเกินไปนะครับ แนวของเส้นชีวิตก็ถือว่าไม่เกิดลงมาไม่ไม่ต่ำเกินไปอยู่ตำแหน่งที่พอดิบพอดีแต่ก็ไม่สูงเกินไปหมายถึงว่าโครงสร้างของรูปเส้นนะครับ โครงสร้างของรูปเส้นของแนวของเส้นชีวิตเนี่ย ก็คืออยู่ประมาณนี้นะครับ เส้นก็ชัดเจนเส้นอ้อมโค้งออกมาไกล และมีเส้นเดินทางฉีกอะไรด้วยเป็นชีวิตที่ชอบการผจญภัยหรือการเดินทางด้วย นี่ก็คือเส้นที่มันจะฉีกออกมาสั้นๆนะครับเรียกว่าเป็นเส้นชีวิตโยกย้ายนั่นแหละนะครับเป็นหลายๆเส้น เป็นหลายๆเส้น ทั้งสั้นทั้งยาว มีทั้งสองมือนะครับ จัดว่าอยู่ในกลุ่มเส้นชีวิตสั้นแต่ว่ามันสั้นอยู่ในช่วงปลายๆการเปลี่ยนแปลงชีวิตก็ การย้ายที่อยู่นี่ไม่บ่อยหรอก ไม่บ่อยตัวนี้นะครับอาจจะครั้งครั้งหนึ่ง สองครั้งประมาณนี้แต่การเปลี่ยนงานนี่อาจจะบ่อยอยู่ เพราะแนววาสนาเป็นแนวเส้นขาดแตกซ้อนในฝั่งมือขวานะครับนะครับเส้นสีชมพูนี่คือเส้นชีวิตโยกย้ายเลยนะเนี่ยจุดนี้นะครับ นี่ก็เป็นเส้นคุ้มกัน มีเส้นคุ้มกันที่ ที่ยาว ก็เส้นไม่ขาดนะเส้นไม่ขาดแต่ว่าชีวิตเนี่ยจะได้การคุ้มกันได้การช่วยเหลือจากคนในครอบครัว ใกล้จากใกล้ไปหาไกลก่อนใกล้ตัวนี้ก็คือพ่อแม่ญาติพี่น้องก่อนก็คือตัวนี้ ต่อมาก็จะกลายเป็นคู่นะครับ เป็นคู่เป็นคนที่เขามารักมาชอบหรือไกลไปอีกก็คือคนที่เมตตาเอ็นดูเจ้าของมือเนี่ยคือเส้นคุ้มกันอันนี้คือในสิ่งที่ตาเนื้อมองเห็นนะครับในสิ่งที่ตาเนื้อมองเห็นก็คือบุคคลต่างๆ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเจ้าของมือสิ่งที่ตาเนื้อมองไม่เห็นอีกมันก็คือ เรื่องของสัมผัสส่วนตัวจิตวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่คอยช่วยเหลืออันนั้นก็ว่ากันไปนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะมาออกเยอะในมือข้างขวาเนี่ยนะมันมันจะเป็นเส้นสั้นๆ ก็เป็นทั้งแนวของเส้นเข้าใต้เนินอาทิตย์นะครับ ก็จะมีเส้นซ้อนๆกันขึ้นไปหลายๆเส้น เกิดบนเส้นสมองด้วย ก็คือส่วนนี้แล้วก็เนี่ยมันจะเป็นแนวของเส้นธุรกิจส่วนนี้ ถึงบอกว่างานอะไรที่ทำเนี่ย มันมีความซับซ้อน ทำหลายอย่าง ในเวลาเดียวกันได้ คนที่มีเส้นแบบนี้ มักจะได้รับภาระอะไรที่ มันเยอะอยู่ จุดที่เส้นสีแดงขึ้นออกจากเส้นวาสนาเนี่ย คือความสามารถมันพูดถึงความสามารถของเจ้าของมือ ความรู้ความเก่งในการทำงานการเข้าใจในการทำงาน ทีนี้มาดูด้านความรักสักหน่อยหนึ่งนะครับ พอมองเห็นเส้นหัวใจแล้วแม่มันคันปากยิบยิบอยู่เหมือนกันเนี่ยมาดูฝั่งของมือซ้ายก่อนนะเรื่องราวความรักเนี่ยนะเนี่ยสังเกตดูจุดนี้นะ มันจะค่อยๆจะเป็นใหญ่ๆเป็นเกาะสามเหลี่ยมใหญ่ๆ ดูไปดูมามันก็คล้ายนั่นเหมือนกันนะ มันคล้ายไอ้หัวรถจักรเนี่ยหัวรถจักรหัวรถไฟความเร็วสูงเนี่ย คือส่วนนี้นะส่วนที่มันโค้งขึ้นมาประมาณนี้นะลงมาอย่างเงี้ย มีส่วนคล้ายเห็นไหมจินตนาการมันมันเจิดแค่ไหนเนี่ย <laughs> หมายความว่าอะไรหมายความว่าคนนี้รับรองเลยว่า จะต้องได้เกี่ยวข้องกับรถไฟความเร็วสูง การได้ไปใช้ชีวิตได้ขี่รถไฟความเร็วสูงไม่ใช่ครั้งไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งเลยเลย มันน่าจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปอยู่ในเขตประเทศที่มีรถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็คือส่วนนี้ อันนี้คือจินตนาการถ้ามันเป็นรถก็คือรถคันใหญ่ มันยาวมันหางมันพ่วงมาเห็นไหมเนี่ยก็คือนี่ก็คือ หัวรถจักรนะครับอืมอันนี้คือเป็นในลักษณะของ ตัวแทนของสัญลักษณ์ เรียกว่าตีความหมายในลักษณะของเส้นให้มันยึดโยงกับ สิ่งที่ ใกล้เคียงที่สุดนะครับแต่ผมว่ายังไงมันต้องเกี่ยวนะมันต้องเกี่ยวกับรถไฟแหละก็คือส่วนนี้นะครับ เพราะแฟนแกก็เป็นคนต่างชาติแต่ไม่รู้ว่าชาติไหนเท่านั้นแหละ ถ้าเป็นลักษณะของเส้นหัวใจแหละมันพูดถึงความผิดหวังคือความล้มเหลวในอดีต มันเป็นเกาะไหมเส้นหัวใจมันเป็นเกาะมันเป็นแต่ใต้เนินอาทิตย์ด้วย พูดถึงความอกหักความผิดหวังการหย่าร้างสักคนสักครั้งจะเกิดขึ้นในชีวิต เรียกว่าเจ็บสักครั้งเพื่อเป็นพลังให้เดินต่อเพื่อเจอคนอื่น อีกคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตนะครับเพราะแนวทางเส้นหัวใจนี่ก็ก็ยาวอยู่นี่มันยาวมีเป้าหมายเข้าถึงริมเนินพฤหัสเนี่ยเป็นคนทำอะไรมีเป้าหมายใฝ่รู้ใฝ่เรียนดีนะครับแต่จุดที่มันหักลงอะไรคือความอกหัก ถึงแม้ว่าจะไม่บ่อยครั้งแต่มันก็ผิดหวังไอ้เรื่องอกหักผิดหวังนี่ก็คงมีอยู่แน่ๆแหละเส้นแบบนี้มันก็เอาการอยู่เส้นมันช้ำๆและเป็นเส้นแตกๆซ้อนๆ แต่เส้นหัวใจในมือข้างขวาเนี่ยค่อนข้างจะดูสั้นๆไม่ยาวนะ มันสั้นตัวนี้มันพูดถึงอารมณ์ความเอาแต่ใจตัวเองก็มีบ้าง นะครับก็มีบ้าง ความเชื่อตัวเองความดื้อของตัวเองอะไรประมาณนี้แหละนะ เพราะมันมาแตกอยู่ตำแหน่งนี้พอดีพอดีเลยเนี่ย มาสิ้นสุดใต้เนินเสาเนี่ย ความยุ่งยากทางความรักมันก็เลยจะต้องเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ดูจุดนี้เส้นวงสุขมันมีลักษณะซ้อนๆกันถ้าเป็นด้านความรักมันก็คือมันต้องยุ่งก่อนนะมันมีความซับซ้อนมาก่อน การที่มันเป็นเส้นแบบนี้นะ แต่เส้นวงสุขหรือเส้นกามอารมณ์ตัวนี้มันพูดถึงอารมณ์ อารมณ์แบบในลักษณะของการแต่งเนื้อแต่งตัว และการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์คนด้วยและการเปลี่ยนแปลงของความรักที่ไม่แน่นอนด้วยเช่นกันนะครับ มันพูดถึงเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัวรสนิยมในการ ซื้อการใช้การจ่ายการแต่งตัวที่ค่อนข้างจะ อินเทรนด์ไม่ตกเทรนด์แต่งตัวดี มีความทันสมัยเนี่ยถ้าเป็นนักสังคมด้านนิสัยนะความชอบในความสวยความงามคนที่มีเส้นแบบนี้กับคนที่ไม่มีนี่ อารมณ์มันจะคนละอย่าง คนที่มีเส้นแบบนี้ จะรวยจะจนขอให้สวยไว้ก่อน นะครับ ถ้าคนไม่มีแต่งยังไงก็ได้ ไม่ได้แคร์ไม่ต้องอินเทรนด์มันจะตกเทรนด์ก็ช่างหัวมัน มีอะไรให้ใส่ก็ใส่ แต่ถ้าคนที่มีเส้นแบบนี้มันต้องเนี้ยบมันต้องดูดีคือการอารมณ์ไงอารมณ์แบบอยากดีอยากได้อยากสวยอยากงามอยากหล่อ อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ ทุกอย่างมันต้อง perfect ถ้าเป็นลักษณะของอารมณ์ อื่นๆมันก็คือ ความอ่อนไหวทางอารมณ์ความอยากดีอยากได้มันเข้าใจในงานนะครับ การเก็บรายละเอียดการเข้าใจในการทำงาน คือความละเอียดอ่อนเส้นพวกนี้มันให้ความละเอียดอ่อนทางอารมณ์มันให้ความอ่อนไหวและความหวั่นไหวกับเจ้าของมือด้วย มันจะมีทั้งข้อดีข้อเสีย ถ้าเป็นผู้ชายล่ะก็จะเป็นผู้ชายค่อนข้างจะสำอางอยู่สักหน่อยหนึ่งนะครับถ้าอยู่บนมือผู้ชายนะ จะสำอางมากสำอางน้อยก็ดูลักษณะของมือด้วยมันเป็นเส้นเล็กเส้นคมเส้นแบบไหนด้วยไม่ใช่ว่าเอะอะมีเส้นแบบนี้แล้วมันจะเป็นหมดทุกอย่างไม่ใช่นะมันต้องดูลักษณะของมือและลีลาของเส้นด้วยเช่นกัน บางคนไม่มีเส้นกามอารมณ์ตัวนี้แต่แต่งเนื้อแต่งตัวเปรี้ยวจี๊ดอย่างนี้อ้าวมันทำไมเปรี้ยวล่ะมันไม่ได้ดูที่เส้นอย่างเดียว มันมีลักษณะมือมันมีความนุ่มความอะไรต่างๆผิวของมือนะเข้ามาสมทบด้วยนะครับเพราะอย่าลืมว่าหนึ่งเส้นไม่ได้มีแค่หนึ่งความหมาย มีทั้งดีและร้ายและที่ซ่อนกันอยู่นะครับอาทีนี้เส้นอาทิตย์ละมันบอกถึงอะไรเส้นอาทิตย์ในฝั่งนี้นี่นี่บริเวณนี้คือผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนดีก็คือส่วนนี้ ส่วนเส้นที่มันตั้งๆขึ้นก็ปกติขึ้นคู่กันยาวๆเนี่ยมันให้ความลักษณะความรุ่งเรือง งาน มีลักษณะทั้งติดเส้นหัวใจมีทั้งรอยด้วยนะครับงานในตำแหน่งแต่มือซ้ายเนี่ยมีมีเส้นคำมีเส้นคำมาส่งเสริมแล้วก็มีเส้นลงช่องเสียหายตัวเสียหายเนี่ยมันก็ รายจ่ายมันก็มีแน่ๆละนะแต่ความหมายของเส้นที่ลงช่องเสียหายของเนี่ยมันไม่แค่มีรายจ่ายอย่างเดียว มันพูดถึงความรอบคอบด้วย มันคือการระวังตัวด้วยในสิ่งที่ทำไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการใช้ชีวิตนะครับ มัน เพราะบางคนมีเส้นเสียหายแต่ไม่มีเรื่องให้จ่ายเพียงแต่ว่าหน้าที่การงานที่เขาทำนะเขาทำในลักษณะป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายแก่องค์กรแก่บริษัท แต่คู่จะได้คู่ที่ดีอ่านี่คืออีกจุดหนึ่งนะเป็นจุดที่บอกว่าจะได้คู่ที่ดี ในมือข้างขวาคือเส้นนี้ เส้นหัวใจที่มันมาซ้อนกันอีกทีนึงก็คือจุดนี้นะครับมันยาว อันนี้แหละคือตัวมาซ้อนเนี่ย ใครที่มีเส้นแบบนี้เห็นมาหลายลายแล้ว ได้คู่ดีเนี่ยมันมาซ้อนกับตัวนี้มาต่อขึ้นมาอีกทีหนึ่งเลยเป็นความรักดีดี เลยกลายเป็นความรักที่ดีมีมาให้อยู่ด้วยกันนะให้อยู่ด้วยกัน ไปตลอดชีวิตได้ก็คือเส้นตัวนี้นะครับ แต่สิ่งที่มาทำให้หมดเปลืองสิ้นเปลืองนี่นี่ไอตัวนี้ต่างหากเนี่ยเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยตัวที่พาให้ลงช่องหมดเปลืองนี่แหละไอตัวรายจ่ายซ้ำๆบ่อยๆเนี่ย การที่เส้นมันฉีกๆเข้ามาอย่างนี้นะ รายจ่ายเยอะนะแบบนี้นะครับ ครับทั้งหมดทั้งมวลก็เอาประมาณนี้นะครับพอดิบพอดีไม่เยอะไม่มากจนเกินไป ก่อนจบขอฝากไว้ในว่าบุญเฮาสร้างจึงได้มาพบพ้อบุญเฮาเคยก่อจึงได้มาพ้อกันก็ขอแรงอกแรงใจคนละกดติดตามให้ในเด้อครับเด้อพี่น้องกดไลค์ก็ดีกดแชร์ก็ได้กด Subscribe ก็ถือใจหลายเด้อครับเด้อเป็นยูทูบเบอร์ที่ต้องการแรงใจ มื้อนี้เอาแค่นี้สวัสดีครับ